สวัสดีค่ะลูซี่นะคะลูซี่จากช่องลูซี่กินแซบค่ะ วันนี้ลูซี่ก็จะพาทุกคนมาทำบุญกันที่วัดนางชีโชติการามลูซี่จะพาทุกคนมาสักการะขอพรหลวงพ่อเศรษฐี4ทิศ แล้วก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดนางชีกันค่ะ และลูซี่ก็จะมีเลขเด็ดมาให้ด้วยนะคะงวดนี้จากเลขธูปท้าวเวสสุวรรณค่ะ เป็นงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นะคะทุกคนอย่าลืมตามมาดูนะคะ ว่าท้ายคลิปลูซี่จะได้เลขอะไรมาให้ค่ะ จะแม่นหรือเปล่าตามมาดูเลย วัดนางชีหรือวัดนางชีโชติการาม เป็นวัดที่สร้างตามสไตล์ราชนิยม ศิลปะสมัยรัชกาลที่ 3 ชัดเจน และวัดนี้ยังมีประเพณีชักพระแห่งเดียวของกรุงเทพมหานคร และเคยเป็นฉากในหนังต่างประเทศเรื่องเจมส์บอนด์ 007 ตอน A Man with the Golden Gun มาแล้วนะคะทุกคน ตามลูซี่มาดูเลยค่ะ วัดนางชีสันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาช่วงกลางๆ เป็นเรื่องเล่าแบบตำนานว่า เจ้าพระยาพิชัยมนตรีมีลูกสาวชื่อแม่อิ่ม ป่วยไม่รู้สาเหตุรักษาไม่หาย มีชีปะขาวมาเข้าฝันพระยาพิชัยมนตรี ให้บนให้ลูกสาวบวชถ้าหายป่วย พอลูกสาวหายป่วยเลยให้ลูกสาวบวชและสร้างวัดขึ้น เป็นที่มาของชื่อวัดนางชี ต่อมาในยุคปลายอยุธยา ก็กลายเป็นวัดร้าง มาในยุครัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 1 มีพ่อค้าชาวจีนบูรณะใหม่ทำแบบจีน ถวายเป็นพระอารามหลวง รัชกาลที่ 1 ก็พระราชทานนามว่า วัดนางชีโชติการาม พอถึงสมัยรัชกาลที่ 3 มีการบูรณะใหม่อีกครั้ง ในรูปแบบราชนิยม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทำการค้าขายกับจีนทำให้สยามมีความมั่นคง มากรัชกาลที่ 2 มักเรียกท่านว่าเจ้าสัวเลยทีเดียว และทรงโปรดปรานการสร้างวัดที่มีลวดลายศิลปะแบบจีนมาก ที่เด่นชัดก็คือไม่มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์แต่จะเป็นปูนปั้น หน้าบันก็เรียกมีลวดลายตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบจากจีน วิทยาการการก่อสร้างก็พัฒนามากขึ้น มีเสาพาไรรับน้ำหนัก มักจะเป็นเสาเหลี่ยมขนาดใหญ่ ไม่มีบัวปลายเสา ผนังก็เจาะหน้าต่างได้เยอะ ก็จะมีลวดลายปูนปั้นเหมือนหน้าต่างประตู ถ้าเห็นประมาณนี้ก็รู้เลยว่าเป็นสไตล์พระราชนิยมที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 สำหรับประเพณีชักพระหรืองานสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุที่วัดมีแค่วัดเดียวของกรุงเทพมหานคร สมัยก่อนที่ชาวบ้านยังดำเนินชีวิตด้วยวิถีทางน้ำ งานจะคึกคืนมาก เป็นขบวนเรือหลายสิบลำ ปัจจุบันเป็นเรือเครื่อง แต่ยังเป็นงานใหญ่ บางปีผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็มาร่วมงานด้วย งานจะมีขึ้นแรม2ค่ำเดือน 12 หรือหลังวันลอยกระทง 2 วันของทุกปี หรือประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายน จะเป็นการเชิญพระบรมสารีริกธาตุซึ่งอยู่ในพระอบแก้ว ขึ้นบุษบกแห่ไปทางเรือออกจากคลองด่านไปคลองบางหลวง คลองชักพระ คลองบางกอกน้อย หยุดเพลเลี้ยงพระที่วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชัน เสร็จแล้วล่องออกไปตามคลองบางกอกน้อย ออกแม่น้ำเจ้าพระยา เข้ามาคลองบางหลวง คลองด่าน เป็นวันเวก็คือการแห่รอบเกาะนั่นเอง มาสักการะขอพรกับท้าวเวสสุวรรณกันนะคะทุกคน ลูซี่ก็จะมาผูกผ้าแดงแล้วก็ถวายดอกไม้ จุดธูปเทียนบูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็อาจจะอธิษฐานขอพร ให้มีโชคมีลาภภายในปีนี้ ร่ำรวยรวยเฮงเฮงเฮงตลอดปีตลอดไปทุกคนค่ะ มาอธิษฐานพร้อมกันกับลูซี่ได้เลยค่ะ แล้วลูซี่ก็จะมาจุดเลขธูปท้าวเวสสุวรรณกันนะคะทุกคน มาจุดเลขธูปเสี่ยงดวงดูว่าจะได้เลขอะไรกันนะคะทุกคน ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นี้ มาดูซิว่าจะได้เลขอะไรจะแม่นหรือเปล่า ทุกคนมาลุ้นดูกับลูซี่นะคะ แล้วเรามาดูกันว่า เราจะได้เลขอะไร เลขออกมาแล้วคือ 690 ทุกคนก็ลองไปเสี่ยงดวงดูนะคะ ว่าจะแม่นจริงหรือเปล่าในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นี้ ไปลองซื้อกันดูนะคะ ถูกไม่ถูกยังไงก็ค่อยมาว่ากันค่ะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นี้กันทุกคนเลยนะคะทุกคน เมื่อสักการะขอพรท้าวเวสสุวรรณกันเสร็จแล้ว ลูซี่ก็จะพาทุกคนไปเดินเล่นท่าน้ำหน้าวัดกันนะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสวนโล่งร่มรื่นแล้วก็มาตรงท่าน้ำกันค่ะ และตรงท่าน้ำนี้ก็จะมีศาลาที่มีสรีระสังขารของแม่ชีอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน ลูซี่ก็จะพาทุกคนมาสักการะสรีระสังขารของแม่ชีกันด้วยนะคะทุกคน คลองตรงนี้ก็คือคลองด่านนะคะทุกคน หรือว่าคนแถวนี้อาจจะเรียกว่าคลองบางหลวงน้อย คลองด่านพอเลยเขตทางจอมทองบางบอนก็จะเรียกคลองสนามชัย เลยออกนอกเขตกรุงเทพก็จะเป็นคลองมหาชัย เป็นคลองที่มีความสำคัญมาก เป็นเส้นทางการค้า การเดินทางเดินทัพจากอยุธยาหรือกรุงเทพ รัดไปออกแม่น้ำท่าจีน จากแม่น้ำท่าจีนก็มีคลองตัดไปที่แม่น้ำแม่กลองอีกที จะไปบางกุ้งราชบุรีกาญจนบุรี สมัยก่อนก็ใช้เส้นทางนี้แหละ และตรงคลองนี้เมื่อก่อนก็ยังเป็นที่ถ่ายทำฉากในหนังเรื่องเจมส์บอนด์ 007 ตอนเพชฌฆาตปืนทอง ปีคริสตศักราช 1974 นำแสดงโดยโรเจอร์มัวร์ ส่วนใหญ่คนจะจำได้ว่าถ่ายทำที่เกาะทางภาคใต้ที่สวยงาม แต่ในกรุงเทพก็มีหลายฉาก แต่สภาพก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่ก่อนมีศาลา แต่ตอนนี้ก็เหลือแต่เสาแล้ว
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลูซี่ด้วยนะคะ แล้วตามมาดูกันว่าลูซี่จะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ